ไปดูที่บางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ลูกเต่ากระน้อยเป็นร้อยตัวเลยคุณผู้ชมคะออกมาจากไข่แล้วมันเป็นภาพน่ายินดีสิ่งมีชีวิตเล็กๆอ่ะมันน่ารักนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าอันนี้เป็นความร่วมมือกันในการเฝ้าระวังดูแลการฟักตัวของลูกเต่าชุดใหม่2รังของแม่พรพนาแล้วก็แม่เต่ากระใหม่ที่ยังไม่มีประวัติไม่มีชื่อนะคะที่เขาขึ้นมาวางไข่บนเกาะทะลุอำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็วางกันตั้งแต่2เดือนก่อนเขาวางไข่วางรังกันเนี่ยใกล้ๆเวลาใกล้ๆกันเลยนะคะจนครบกำหนดฟักตัว60วันเช้ามืดเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เลยไปรอดูแล้วบันทึกภาพมาให้เราได้ดูกันนะคะก็จะเห็นเนี่ยดุกดิกดุกดิกดุกดิกเนี่ยเป็นลูกเต่ากระออกจากไข่ค่ะดีดตัวออกมาจากไข่ที่ฝังอยู่ในทรายออกมาทีละ2ตัว3ตัว4ตัวแล้วขึ้นมาบนหาดมาตามเสียงคลื่นได้มา145ตัวพอฟักออกมาเนี่ยนะโอ้โหเจ้าหน้าที่ต้องรีบนับค่ะบันทึกสถิติเก็บและเคลื่อนย้ายเอาไปอนุบาลในบ่อของมูลนิธิฟื้นฟูทรัพยากรทะเลสยามต้องดูแลจนกว่าลูกเต่าจะแข็งแรงนะคะก่อนที่จะปล่อยลงสู่ทะเล
อืม อืม อา <chuckles>
นี่ค่ะและทีนี้เนี่ยทางคุณเผ่าพิพัฒน์เจริญพักเลยค่ะที่การมูลนิธิฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเลสยามก็บอกว่าความสำเร็จในครั้งนี้เป็นการร่วมมือกันในการลาดตระเวนการติดตามการขึ้นวางไข่ของเต่ากระอย่างต่อเนื่องในฤดูวางไข่นะคะก็สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญในการเพิ่มพื้นที่เพิ่มอนุรักษ์พื้นที่วางไข่เพิ่มโอกาสการรอดชีวิตของลูกเต่าฟื้นฟูประชากรเต่าในน่านน้ำไทยนะคะการเก็บสถิติข้อมูลก็พบว่าฤดูการวางไข่ของแม่เต่ากระปี 68เนี่ยรวมแล้วมีประมาณ 4-5 ตัวเริ่มวางไข่ตั้งแต่พฤษภาคมถึงกันยายนมีทั้งหมดเนี่ย23 รังได้ไข่มา 1,866 ฟองฟักเป็นตัวรวมแล้ว 1,216 ตัวยังเหลืออีก 11 รังที่ทยอยฟักนะคะซึ่งต้องใช้เวลาประมาณ 1 ปีในการดูแลก่อนจะปล่อยคืนสู่ทะเลธรรมชาตินะคะนี่ก็คือตามสโลแกนของมูลนิธิเขาเลยช่วยให้รอดเลี้ยงให้โตปล่อยสู่ทะเลค่ะ
อืมไต่ดุกดิกดุกดิกเนี่ยนะ ต้องอนุบาลก่อนใช่ไหม
ต้องอนุบาลก่อนค่ะก็เดี๋ยวลงไปไม่รอดพวกปลาใหญ่ๆหรือสัตว์น้ำใหญ่ๆ
เหรอ อืมน่ารักน่าชังเหลือเกินนะครับ